หลักสูตรฝึกเตรียมเข้าทำงานสาขาช่างแต่งผมบุรุษ ดำเนินการโดยสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานสตูล ฝึกอบรม 280 ชั่วโมง และฝึกในสถานประกอบกิจการ 140 ชั่วโมง อาชีพช่างตัดผม ไม่ใช่แค่การตัดผมแต่มันคือศิลปะที่สร้างความมั่นใจให้ผู้คน และสร้างรายได้ที่มั่นคงให้คุณ สำหรับใครที่เพิ่งจบการศึกษาภาคบังคับ แต่ยังไม่รู้จะเดินทางไหนต่ออาชีพนี้อาจเป็นโอกาสของคุณ สาขาช่างแต่งผมบุรุษ สอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงเทคนิคขั้นสูงทั้งการตัดผมทรงแฟชั่น การดูแลลูกค้าและการใช้เครื่องมืออย่างถูกต้อง โดยมีครูฝึกผู้เชี่ยวชาญดูแลอย่างใกล้ชิด เรียนจบแล้ว คุณสามารถทำงานได้ทันทีเปิดร้านเองหรือรับงานนอกสถานที่ รายได้ดีมีอิสระและเป็นอาชีพที่ไม่มีวันตกงาน อาชีพที่เปลี่ยนชีวิตได้ อยู่แค่ปลายกรรไกร คุณพร้อมหรือยัง
สวัสดีครับ ผมนายมาวิทย์เป็นหา หลังจากพ้นทหาร ผมได้เข้าเรียนที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานสตูล วิชาช่างตัดผม หลังจากเรียนจบ ผมได้มารับช่วงต่อกิจการของคุณพ่อที่ร้านตัดผม ทำให้ร้านมีรายได้เพิ่มขึ้น และหลังจากนั้นได้ต่อยอดเป็นวิทยากร สอนให้โครงการของหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสตูล และได้ช่วยเหลือสังคม ในโครงการต่างๆ เช่น โครงการอบจ.เพื่อประชาชนจังหวัดสตูล ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายชนะประพงศ์วิทยากรสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสตูล สาขาช่างตัดแต่งผมบุรุษ ก่อนอื่นก็ต้องบอกถึงหลักสูตรที่ได้มารับหน้าที่สอนในครั้งนี้นะครับ พอดูโครงสร้างของหลักสูตรของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจัดขึ้นมานะครับ เป็นหลักสูตรที่ควบคุมนะครับ แล้วก็ยังแตกแขนงให้ผู้เข้าอบรมสามารถประกอบอาชีพได้ทั้งผมหญิงและผมชายนะครับ มีทั้ง barber ให้แล้วก็ซาลอนให้ด้วย จนผู้อบรมสามารถนำหลักสูตรนี้ประกอบอาชีพได้ทั้งสองด้าน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับทำให้ผู้อบรมเกิดความมั่นใจจากการฝึกภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในสำนักงานแรงงานแล้ว ด้วยวัสดุอุปกรณ์ในการฝึกอย่างครบครันแล้วนะครับ อย่างทั่วถึงแล้ว เรายังให้เขาได้ไปเจอสถานที่จริง เจอลูกค้าจริง เจอสถานที่ประกอบการจริง เพื่อให้ผู้อบรมเกิดความมั่นใจ และเพื่อเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาในการที่จะประกอบอาชีพ ช่างตัดผมบุรุษและสตรีได้อย่างมั่นใจ แล้วก็ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานก็ยังมีการติดตามนะครับ มีการไปนิเทศ แล้วก็ไปเช็คด้วยว่าใครไปประกอบอาชีพนี้เปิดร้านได้ อย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน